ไอปอเมื่อไหร่มึงจะเข้ามาเนี่ย
เข้ามาแล้วไปลุย
รอจนไอ้เหี้ย
ลุยกันวันที่3กับกระเป๋าชาแนล เอ้มี shooter ด้วยเหรอเอ้ยเอา
กูซื้อชุตเตอร์มา
โอเคโอเค
เดี๋ยวกดพร้อมกัน
ลุย ลงเลย
เฮ้ยพวกมึงมาถ่ายคลิปก่อนดิมันรวม
กู เอาปูมาเอาปูออก
เอ้ยต้องถ่ายคลิปก่อนเนาะเฮ้ยเดี๋ยว
ตัวถ่าย
เออ
รูนี้ไปไหนเนี่ย เฮ้ยรูนี้ไม่เอารูนี้ยากไปเราไปรูอื่นกันดีกว่า
ไม่พวกมึงจะเปิดคลิปก่อนไหม
เปิดเนี่ยเป็นประชุดเนี่ย
เออไปนึงใครมีเปเปอร์ชูดอ่ะ
กูมี
อ๋อโอเค
กดไงวะ
หนึ่งสอง
กดซ้าย กดอะไรปะ
เอา แล้วไงอ่ะไอ้เหี้ยมึง <laughs> เดี๋ยว
ซ้ายดิ
มึงคัดก่อนดิเอาเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเปิดประเดิมโรงงานลุยทุกคน
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ดีถ่ายก็ถ่าย ไม่มีเตรียมเหี้ยอะไรเลย เหี้ยรายการถ่ายทอดสดเหรอ
เลียวคนดูเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาชอบความเรียวกันทั้งนั้นแหละ
อ๋อเฮ้ยมึงหาทางลงนี้กูเจอแต่ทางที่มันเป็นรูอ่ะ
เนี่ยข้างหน้าไงเนี่ย
มันเป็นรูอ่ะตรงเนี้ยมีบันไดปะ
มี
ไปเด้
เฮ้ยกูเล่นเสียง
กูได้ยินเสียง
เป็นเกมผีเหรอ
ผีผีผีเจอผี
เออมันเป็นเกมที่ต้องไปสัมภาษณ์ผีเพื่อเอาคอนเทนต์อ่ะ
คือพวก มันเหมือนแบบมันเป็นโลกเก่าอ่ะ
อ่ะไอข้างหน้ามีตัวข้างหน้านะผีอ่ะ
ไหนอ่ะ
คือมันเหมือนเป็นโลกเก่าเฮ้ยยงเราต้องมาทำคอนเท
เนี่ยข้างหน้ามึงอ่ะ
นต์ถ่ายคลิปอ่ะแล้วก็เห็นด้านซ้ายซ้ายปะมันจะมี
Q drop activate hold Q โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฆาตกร มาถือมีดมาแล้วเว้ยเดี๋ยวกูปาบอลมันไปไหนวะ เอ้ยกูบอลแป๊บนึงถอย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 ไอ้เหี้ยกูโดน
นี่
ไอ้มันติดกาวเอ้ย
นี่
มันหลุด เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมันฟันไม่หยุดเลยเว้ย
เฮ้ย
วิ่งตามใครอ่ะเอ้ยมันติดกาวไปถ่ายมันดิ มันวิ่งเร็วมากอ่ะแต่กูล่อมากูล่อเข้ากาว จะวิ่งมาแล้ว
ไปหาตัวอื่นเถอะ
โอ้ยเหลือครึ่งหลอด
ตัวอื่นไหม
เมื่อกี้เราเดินลงมาใช่ปะ
อืม
เดินขึ้นไปมัน
เราเดินขึ้นไป
เอ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย
เอ้ยชิบหายจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยมันมีปืน เฮ้ยมันยิง
ยิงแล้ว
ตะข่ายเอ้ยมันยิงไอ้ที่ดึงอ่ะไอ้เอาใครโดนอ่ะ
กูเนี่ย
ไอ้อาร์ตนี่จะช่วยไงไอ้ซีนมีของปลาปะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอากูตาย
ชิบหายแล้วอาร์ตอาร์ตอยู่ไหนเพื่อน
ไอ้กูตาย
อาร์ตวิ่งมาอาร์ตหนีอาร์ตหนีอาร์ตหนี
ไป
หนีขึ้นมา
วิ่งไป ชั้นนี้เออชั้นนี้ตายมาอาร์ตไป
หนี
ยังหลังลงหลังลง
ครับ
หลังลงถ่าย
โอ้เหี้ยละอาร์ตหนี
เหี้ยอะไร
ซีนไปตายดิซีน
เอออาร์ตอาร์ตแล้วมึงเดี๋ยวกูตายเพื่อนแล้วมึงจะถ่ายกู
เออเดี๋ยว
ไม่
เออ
เอาไม่อย่าตายดิ
ไม่เอาก็ให้ฟูดได้หมดเลยวันแรกเนี่ยได้แจ่มๆเลยตัวเนี้ย ไปไหนแล้ววะเสียงมาละ
ขึ้นไปอาร์ตข้างบนมีเฟน มี sentry อ่ะตัวหมา
โอ้โหเหี้ยแต่ละตัวแต่
โอ้โหเหี้ยถือปืน
ไอซีตายแน่
เฮ้ยมันมีแมงมุมเพื่อน
อาร์ต อาร์ตอยากกดปุ่มนะอาร์ตเดี๋ยวเอ้ยตัวนี้ได้วิวเยอะเว้ยอาร์ตเดี๋ยวอาร์ตรอกด
เอาได้วิวเยอะเหรอ เดี๋ยว เออใช่ใช่มันยืนแช่ได้นี่หว่ามันทำอะไรไม่ได้เออมึงถือกระเป๋าไว้
นะดูนะเพื่อน เอาเลยนะอาร์ต อยู่ห่างๆไว้อาร์ตอยู่ห่างๆไว้
เออ เร็ว
กูซีนโอ้ยระเบิดเฮีย ไอ้อาร์ตขึ้นยานอาร์ตขึ้นยาน
หนีไอ้อาร์ตหนี
อาร์ตไปเพื่อน
ยานอยู่ไหนสัตว์
กันเลย
ยานเฮ้ยข้างล่างมาแล้วเฮีย
โอ้ยเชี่ย
ยานอยู่ไหน
ไอ้ใช่ปะเนี่ยใช่ชั้นนี้ปะเนี่ยไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ ชั้นไหน
เฮ้ยมึงอย่าเดินออกไป กูส่องม
อย่าเดินอย่าเดินออีอกอย่าเดินออกเยอะมีเยอะ
รอไอเสือลงมา มึงเดินเข้ากำแพงก่อนดิกูมองไม่เห็นวะ
อยู่ไหนวะไอ้อาร์ตอยู่ไหนวะ
แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยชั้นนี้มันไม่มีนี่ต้องเป็นลงรถนี่
ก็ไม่มันต้องเดินไปมันจะเจอเลยอ่ะ
เอ้ยมันต้องลงไปชั้นหนึ่งปะ
อ๋ออาร์ตต้องลงไปชั้นหนึ่งลงชั้นเดียวอาร์ตกูจำได้แล้ว
เฮ้ยแมงมุมมาแมงมุมมาเฮ้ยต้องลงไปชั้นหนึ่ง อ่ะจุกไปจุกไปเพื่อนได้เว้ย มาละ เฮ้ยมันติดไปลุยต้องลงชั้นหนึ่งมั้งไอ้ยี่หุ่นยนต์ เออชั้นนี้แหละเพื่อนสวย
นั่นแหละชั้นนั้นแหละ
ไปไหนต่อวะ
ใช่ป่าวะ
ใช่ ชั้นนี้แหละมีรถ นั่นไงยาน
เหี้ย
ไปแล้ว
อัดไว้หมดเลยก็ได้อัดแม่งอะ
โอ้ โห
เออ เออเออกดผิดกดผิด
ไอ้อาร์ตไอ้เหี้ยกล้องเกือบร่วง
เฮ้ยอย่า เหี้ยเอ้ยกล้องเกือบตก
ไอ้เหี้ยกล้องเกือบตกไอ้สัส โอ้ยใจหายใจคว่ำ
มันปิดก็ได้นะปิดยานไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวมีตัวอะไรมา
เออปิดยานดีกว่านั่นแหละ
แล้วก็กลับเลยก็ได้
กูไปโดนในฆาตกรเอามีดมาฟัน แล้วกูโดนอะไร
เอ้ยมันหนีบเท้ากูอะ
ไม่แล้วมันมีตัวฮุกอีกอะ
ใช่
เยอะแยะ
มันยิงใครวะยิงไอ้อาร์ตมั้ง
ยิงกู
ยิงยิงไงอาร์ต
เฮ้ยวิดีโอไม่เสียไปกูถือแผ่นไปแล้วมา
ไอ้ฝูง ปั่นไอ้โฟได้หัว
นั่งดูทุกคนนั่งดู
ไอ้ฟุก ไอ้ซีมันจะบิดเราเว้ยฟุก
นี่ไง
นี่มั่วแล้ว
มึงจะบิดเหรอ
เฮ้ยกูมองไม่เห็นว่ะ
กูทำโปรเจกต์อะเด็ก ลืมไป
มึงก็ไปตอนเย็นดิ
เฮ้ยโอ้โหนี่ไงฆาตกรสวบวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหยอดไอ้
มันมากลับมามันกลับมาไอ้ฟุกกลับมา
ยอดวิวมึงดูยอดวิวดิ
เฮ้ยยอดวิว 10,000แล้วอะ
ฮะ
ยอดวิว10,000ไอ้ที่แต่เอาตั้งแสนโอ้โห ต้องได้เท่าไหร่ต้องได้ประมาณ4 3ต้องได้ประมาณ40,000อะ ถึงว่าวะ
ไม่รู้มันตอนไม่รู้ยอดนี้ได้เท่าไหร่อะมัน เยอะอยู่นะเพราะว่าประมาณตีไป30,000อะ 35,000
Thank you for content you already list อะไรเนี่ย do let step your big hand มือใหญ่อะไรมือใหญ่เนี่ยเฮ้ยเนี่ยช็อตระเบิด ไอ้ซีมันกดปุ่มเหรอ
ใช่แต่มันก็มันกดปุ่มไป
นี่ไงไอ้ตัวนั้นมาละ <laughs> ระเบิดตัวปิว
เฮีย GG อ่ะ
เฮ้ย ยอดวิวพุ่งเลย
เชี่ย
57,000ใช่ไหม
เฮ้ยเด็กกล้องเกือบตกไอ้เหี้ย
58,000 เฮียช็อตกันตก อะไรมีเซลฟี่ตัวเองก็หัวเราะด้วยไอ้เหี้ยเพื่อนตาย
Is that definitely
เฮ้ย 64,000
Imagine Devil Bell waking and not talking back สุดยอดหู
เหี้ย
ได้มา 54,000 เอ้ยได้มา 64,000 ตังอีก400กว่าบาทเฮ้ยแจ่มอ่ะคืนแรก
ซื้อที่รถไฟได้เลยนะ
เอ้ย
เฮ้ยไปเดี๋ยวไปดูคืน2กันดีกว่า
ถ้าคืนต่อได้เท่านี้เราจบเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ก็จบเลย
เฮ้ยแสดงว่าคืน2 ได้ขนาดนี้แล้วต้องมีคนเสียชีวิตไป2คนนะเว้ย
ไม่ มันก็ต้องยอมเสีย
ไม่อยู่เนี่ย
ไป
ยงน่าจะคุยกับแฟนเดี๋ยวพูดเองยงบอกว่าพระรามสอง
ไอ้ ไอ้อาร์ตไม่มึงเบาอ่ะ
ไม่กูเหรอ
เออไม่มึงอะเบาเพราะว่ากูปรับเสียงไม่สุดแหละ
เชี่ยไม่เคยใช้มาก่อนเลยอันเนี้ยใช้ไงวะ
เฮ้ยเครื่องปั๊มหัวใจ ไอ้ซีนมันใช้ได้จำกัดครั้งเปล่ามึงกดเล่นน่ะ
ไอ้ส้นตีนนี่
เออว่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกดออกหน่อยได้ปะกดออกใหม่ได้ปะ
เดี๋ยวมันใช้ไป2หลอดแล้วเนี่ยเหลือ3หลอดเอ้ยไม่เป็นไร
<laughs>
สามหลอด3ชีวิต ไอ้เหี้ยกดเล่นมันเลย
ไอ้ตีนไอ้เหี้ย ดังขึ้นนะกูขยับเข้ามาใกล้แล้วเมื่อกี้กูนั่งกินขนมอยู่
เออไปลุยว่ะวันที่2 เอาให้ผ่านเว้ย
ไม่เห็นดังเลยเพื่อน
ใครลืมกล้องวะ
เออกล้องอยู่ไหนอะ
เชี่ย
ไอสัตว์เกือบไม่เอากล้องไปแล้วเหี้ยดีนะดีนะเกมแม่งมีเตือน
มัน <chuckles> ถ้าไม่มีทำไงอ่ะเหี้ย
<laughs> ถ้ามีมันก็ออกเกมเข้าใหม่ เออไปลุยครับทุกคนวันที่2
มึงเปิดตรงนี้เลย
อันนึงนะขอเปิดเสียงเกมมัน
เนี่ยเดี๋ยวมึงเปิดประตูโชว์เลย
นี่นะพร้อมยัง
อันนึงนะ
หนึ่งสองสาม
ปุ๊บครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องใต้ดินอะไรวะบ้านใต้ดินเปิดประตูไปเลยเปิดลุยเอ้ยตำแหน่งเดิมเลย
เปิดดิ
เรามาแก้แค้นกับไอ้พวกศัตรูตัวนั้นกันดีกว่ารอบนี้เรา เอาของมาอย่างฟูล ไปทางเดิมปะมันต้องมีบันไดทางเดิมแล้วนี่ ไปทางไหนวะเนี่ยบันไดอะ ซ้ายบอ
โนซ้ายดิ
นี่
เออเนี่ยซ้ายซ้ายซ้าย เราขึ้นไหม
ลองไปขึ้นเหรอ
ขึ้นมันเป็นบาร์ชั้นบนนะกูจำได้ชั้น
อ๋อเอ้ยกูเห็นไฟข้างหน้าไฟอะไรวะน่ะ อ๋อบาร์ แต่ข้างล่างเป็นเขาวงกตเมื่อกี้ที่เราไปอ่ะ
ไม่มีคอนเทนต์เลยขึ้นบนสุดไหม
เฮ้ยมันมีอะไรตกอ่ะ เฮ้ยซาวเพลเยอร์แจมของดรอป
เฮ้ย
ใช้ดิใช้ดิ
เอามึงให้กูถ่ายก่อนดิ
เฮ้ยไอ้ <laughs> ไอ้ยังมีใส่เอฟเฟกต์ด้วยเหรอ
อ่ะอัดดิอัดดิ
เฮ้ยแจมว่ะ
เอ้ยเดี๋ยว กูได้ยินเสียง
เสียงอะไร ไอ้ซีนเดี๋ยวค่อยเอาไปกดเล่นไว้ตอนแบบเรากาวใส่มันได้
แบบ เสียงเหมือนตัวอะไรสักอย่างอ่ะมึงไม่ได้ยินเสียงกันหรอ
ก็ได้ยินเสียงลมมาพูดว่าพูดว่าอะไรนะ
ไม่ได้ยิน
กูได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรมันขู่อ่ะ
ไอซีจะมีเสียงเดียววะไอ sound player อะ
เออ
มีแค่ตะดึงแช่เนี่ยเหรอ เฮ้ยแจมแจมแจม
เปลี่ยนได้ป่าวะ
มึงไม่ได้ยินกันได้ไงวะ
เออสกอร์เอ้ามีหลายเสียง
อุ้ยเสียงคนน่ากลัวไอซีน
มันมี21เสียงอ่ะ
โอ้โหไปไปไป
เออไปเถอะ
เฮ้ยไอช็อตเมื่อกี้น่าแบบว่าตอนเปิดคลิปว่ะ แบบว่า
เดี๋ยวเก็บไว้เพื่อน
ให้อาร์ตแพนกล้องแบบจากพื้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ถ้าเราตายอ่ะเดี๋ยวกูเอาออกเข้าใหม่นะ
เนี่ย
ถ้าเราตายก็ออกเข้ามาเฮ้ย
อันนี้มึงกดไว้สิ
เฮ้ยไอซีนนี่กูได้ตัวชายละ มึงทำเสียงนี้ทำเสียงนี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าใกล้เกินใกล้เกินเฮ้ยมึงเอาจิ้งหรีดอะพี่
เลือดเสียงอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรซีน มานี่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 กูปากกูมีกาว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 
เฮ้ยตัว เจ็บ
กูมีกาวกูกาวแล้วกาวไปแล้วถ่าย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 เฮ้ยมันหลบได้ว่ะ
ตัวอะไรไม่รู้
เดี๋ยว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  มาดิมาดิมาดิ มันไม่เข้ากาวอ่ะเพื่อน
นะเดี๋ยวอัดตอนที่มันกำลังพุ่งใส่กูอ่ะโอเคปะ
ไอตัวไอถุงลมโป่งพองน่ะ
เออเดี๋ยวอยู่ห่างๆไว้เ
ปล่อยไปเถอะ
ถุงลมโป่งพอง
อาเลยนะกูเอาเลยนะ
อย่าเพิ่ง
ไปได้กูมีเครื่องปั๊มหัวใจอยู่
เอาเลย
นี่ไงถุงลมโป่งพองมันเจ็บปะ
เจ็บเจ็บเจ็บกลัวเจ็บ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่หลังกู ไอ้มีตบมือด้วย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไอตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ
ไหนตัวอะไรไหนตัวไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ย ข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีตัวเพื่อน เพื่อนมันไม่ใช่ตัวเดียว
หนีหนีหนี โอ้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
มันมีตัวไหนวะข้างล่างอ่ะ
มันมาเป็นช็อตๆอ่ะไม่ใช่ช็อตเกี้ย
ใช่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 มันเดินกระตุกขึ้นมาเลยกูเห็นอยู่
อ๋อตัวนี้หายากมากตัวนั้นอะ
ไอ้แล้วมันทางตันนี่หว่าต้องจุกนี่หว่ามานี่เพื่อน
ต้องจุกตัวนั้นอะตัวนั้นถ้าโดนทีตายเลยนะเว้ยทีเดียวอะ
ตายเลยเหรอเฮ้ยไปโดนนี่กูมีเครื่องชุบหัวใจอยู่เว้ย
ใช่ ใช่
เครื่องชุบชีวิต เฮ้ยกลับเข้าไปล่อสองตัวนี้ออกมาละ
กูอยู่ข้างนอกเลยดิเชื่อเฮ้ยวิ่งไม่ทัน
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
ทันอยู่ทันอยู่
ไอ้อาร์ตแม่งลงไปแล้ว เฮ้ย นี่เสียงอะไรอะ
ก็น่าจะเสียงไอ้ตัวนั้นแหละ
ว่ามันโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอซีมาสีแดงใช่ไหม
กูรอบอยู่กู
<coughs> ไปไหนแล้ววะ หาก่อน
มันอยู่ข้างล่างเว้ยมันอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวกูไปดูให้รอบันไดรอบันได เฮ้ยอยู่ขวา
เอ้ยแบตแต่ไฟฉายเหลือ9%นะเว้ย
เฮ้ยมันเป็นเหมือน มันเป็นตัวเดินเป็นช็อตๆอะเพื่อน
ไหนอะไม่เห็นเลย
เนี่ย มันเดินเป็นช็อตๆอะ
หนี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 
เฮ้ยมึงจะเดินเฮ้ย ตัวอะไรอะ
หนีหนีหนีมันฆ่าได้เลยอะฆ่าได้เลย
เฮ้ยมันเหมือนตัวตลกอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่
ไอ้เชี่ยหนอน
มึงโดนหอยทากเลยนะ
โอ้ยหนีหนีหนีอะไรก็ได้ต้องกลับอะ
เฮ้ยแต่เราต้องออกชั้น2ไม่ใช่เหรอ
ใช่อะต้องกลับแล้ว กลับก่อน
เดี๋ยวนะ เฮ้ยกูว่าเราเล่นชั้น2ดีกว่าเพื่อน
หนีไงอะ
เฮ้ยมึงเดินเข้าไปดิเดี๋ยวกูไปล่อให้ ใครอ่ะใครถือกล้องอ่ะอ้าวเรียบร้อย ไออาร์ตเหรออาร์ตมันไปหามึงครับเพื่อน อาร์ตอ้อมขวามาเฮ้ยซีน ไอซีนมันมาแล้วไอซี
แบตหมดแล้วเพื่อนแบตหมดแล้ว
นมันเดินมาแล้วมันเดินอาร์ตเดินลงมาเพื่อน เฮ้ยเราต้องเดินลงนี่หว่า อันนี้มันบาร์นี่หว่า
เอ้ยมันเดินมาหากูมันเดินมาหากู
อ้อมเพื่อนอ้อมจุกจุกจุกไปเร็วเฮ้ยกระโดด ซีนมากูล่อให้
ไม่ได้เป็นกูรอดตัวนี้อยู่รอไปไกลๆอยู่
อันนึงเนี่ยกูล่อลุงหอยทากอยู่
เออมึงรอดตัวนั้นไปนะเดี๋ยวกูรอดตัวนี้ไป
โอเคลงหอยทากโล่งละ
โอเค
เฮ้ยทำไมกูได้ยินเสียงฆาตกรอ่ะ
วิ่งละ
มันจุกอยู่กับกูเนี่ย
มันมีฆาตกรเจอยานเพื่อนไอ้เหี้ยฆาตกรอยู่ชั้นนี้ไอ้เหี้ยลงล่างเร็ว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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูโดนตัวตลก
ลง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายเหรอ
หนีไปหนีไปเอ้ยตัวผีไอ้เหี้ยเอ้ยตัวไร้ฆาตกรไอ้สัตว์เอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
ไอ้อาร์ตลงมาเพื่อนอาร์ตลงมา
หนีหนีหนีลงอะไรก็ได้
เร็วล่าง กลางโล่งแล้วกลางโล่งเอ้ยมึงไปไหนเพื่อนชั้นนี้ ลงมา
มาเร็วลงมาเร็วฆาตกรมา
เร็ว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  ใครดูนี่อะไรเสียงก็ดัง เฮ้ยเอาอีกอะไรพอแล้วไม่เอาแล้ว ไอ้ฝั่งนี้เพื่อนฝั่งซ้ายครับ <laughs> ขยันกดเอฟเฟกต์ก็ด้วย เฮ้ยลองปั๊มหัวใจมันได้เลือดเพิ่มมาป่าวะ
ไม่เดี๋ยวรอตัวฆาตกรมาก็ได้เดี๋ยวกูไปรอให้
ใครเลือดน้อยใครเลือดน้อย
กูเลือดน้อย
เอ้ยเอ้ยเราทำเป็นหนีป่ะไอ้ปอมมึงอยู่กับยาน
มึงเอา ไม่มึงเอาฟาวเสียงไปดิมึงฟาวเสียงกูไปก่อน
อุ้ยไอ้ที่กูนึกว่ากูกดเล่นเดี๋ยวนะขอซาวเสียงมาดิ
ไม่เป็นใครก็ได้ไปล่อมันดิเดี๋ยวเราวิ่งหนีขึ้นยานกัน
ซาว
เวงเวง
New Broadcast ดำโร เอ้ยเสียง
เฮ้ยตัวปลาหมึกตัวปลาหมึกตัวปลาหมึกเห็นปะอยู่ข้างหน้ากูอ่ะ
ไหน เสียงท่อร่วงเสียงฟลัง
นี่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 กูอยู่นี่
เฮ้ย เพลงมีเพลงด้วย
มีปลาของได้ปะปลาของอ่ะ
ได
ไอ้ปอ้
ในกูปาซาวเพลงให้ ไปโดนดูดเออขึ้นไป นั่นแหละสวยปลา โอเค เฮ้ยใครเลือดน้อยปะกูอยากลองใช้ว่ะ
เหี้ย
กู
กูไงเลือดน้อยเดี๋ยวรอก่อน
ตามไม่ซีนเลย
เดี๋ยวนะ
เนี่ยหนอนมาแล้วหนอนมาแล้ว
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อ๋อไม่ขึ้นแสดงว่าต้องตายดิเอ้ยมาแล้วลุงหอยทากมา
เอ้ยแล้วเราหนีกันเราทำมันหนี
ตัวเลย
เหลือฟุตเยอะปะ
เราหนี
เฮ้ยกูสุดท้ายก็ได้นะเดี๋ยวมึงอัดตอน
นี่
อุ้ย
สุดท้าย
เฮ้ยอัดกู
หมดแล้ว ไอ้ฟุตหมดฟุตหมดฟุตหมด
เฮ้ยของหาย เดี๋ยว ยำกูเละเลย
ฟุตหมดฟุตหมด
เดี๋ยวกูหยิบให้หยิบให้
ไอ้นี่อยู่ไหนไอ้นี่อยู่ไหนไอ้ที่ปั๊มหัวใจอ่ะ
ฟุตหมดแล้วฟุตหมดแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
กูเจอแล้วโอเคโอ้ย
กูหยิบ
<laughs> หน้าขมำเลย
เอ้ยมันตามมาแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว อ้าวกูขึ้นไงอ่ะ
กูรถชูแม่ง
ไอ้จุกไอ้ยังไปด้วยอ้าวกูนอน เฮ้ยโอ้มันขึ้น ชิบหายแล้ว
หมดแล้วหมดก่อน
ชิบหายแล้ว ไม่เอาขึ้นมาทำไม อ้าวแล้วมันหิ้วใครอ่ะ
ตายไหมอ่ะ
ตายตายตายเอ้ยไม่เป็นไปชูเราอยู่อย่างนี้วะ
กูตายไง
<laughs>
มึงว่าจะกี่หมื่นวะกูว่าประมาณ40,000วะ
เอ้ยมันขึ้นช้าอยู่เหมือนกันนะ กูว่าผ่านนะเว้ย
เออรอบนี้ช้า หรอวะ <laughs> กูกดเอฟเฟกต์
<laughs>
อุ้ยขึ้นเร็วจัด
อุ้ยขึ้นเยอะนะเยอะนะ
อุ้ย ช็อตนี้สวย
เออสัญญสวยอุ้ยเนี่ยฆาตกร เอ้ยมันเหมือน
แต่ถ้า
นักโทษปะ
ใช่ใช่เหมือนตัวตลกนักโทษอะประมาณนั้น40,000มั้ง
เฮ้ยโดนระเบิด
แวว
ไอ้ยกูว่าผ่านเว้ย
ไม่หรอกวะ
I saw Barnes in this film was very cool.
แต่คิดว่าฟาเรนโอเวอร์อะไรวะ ฟอเรนอะ
ฟอร์เรนตกเหรอ เฮ้ยทำไมมันมีคนไม่พิมพ์อะไรมาด้วยเนี่ย
มัน เฮ้ย50,000ว่ะ
เฮ้ยเอาเรื่อง
เฮียเอาเรื่องจัด
ผ่านดีอย่างนั้นน่ะ
อะไรอะ Knife
อ๋อมีดไงมันถือมีดไง บอกว่าระวังด้วยนะในการผจญภัยอ่ะ I will also hard
โอ้มันตะลึงที่อะไรอะ
<laughs>
ลูก <laughs> ตะลึงอะไรตะลึงอะไรกันอะ
ชอบชอบชอบ สวย
อุ้ย
50,000เอ้ยไม่ผ่านเหรอขาดอีกหกอีก7,000โอ้ยชิวแล้วปะ
กาว
เอ้ยกาวอันนึงแล้วก็ช็อตอันนึงอยากลองว่ะกูใส่ละ
มาแล้วก็